ครับผมวันนี้เราก็มา ที่สวนมะม่วงเนาะที่มะม่วงแก้วขมิ้นของดรกร ที่บ้านวังเบนอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูที่ว่าเรามาบำรุงต้นกัน หลังจากเขาพักจากมีมีลูกไปแล้วได้ได้จำหน่ายไปแล้วในสามลูกแล้วครับที่ไปจำหน่ายที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ที่ชมรมนะครับเป็นระหว่างช่วงบำรุงเมื่อกี้ได้ได้บินโดนใช้ RD สองห้าห้าหนึ่งนะครับบิน เพื่อบำรุงต้นนะครับเราเราปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า RD สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นใครทานแก้วขมิ้นของสวนดรกรไปแล้วเนี่ย สบายใจได้ว่า ไม่มีสารพิษ เจือปนใดๆทั้งสิ้นไม่มีสารพิษตกค้างนะครับ นี่แหละครับมีต้น หลังจากที่ฉีดไปแล้วตอนนี้เท่าไหร่มามานักบินมาคุยกันหน่อยเร็ว
ครับ
ครั้งครั้งครั้งวันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอ่อ
หลังหลังจากที่เราบำรุง
สิบเดือน
หลังหลังจากที่ต้นเล็กๆกันเนาะที่เรามามาฉีดกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีลูกให้ได้จำหน่ายหรือว่าให้ทานไปแล้ว สามรุ่นไปแล้ว นี่ก็รอบำรุงต้นให้ให้เขาเดี๋ยวถึงฤดูกาลเขาก็ออกออกดอกเนาะออกดอกเสร็จแล้วก็กี่วันครั้งกี่วันครั้งเนี่ย
สามวันครั้งครับเนี่ย
สามวันครั้งนี่แหละครับ เป็นการบำรุงอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้รสชาติอร่อย
มัน
ใครได้ทานไปแล้วติดใจ
ครับ
ที่หลังจากที่ไปไปขายที่ชมรมที่กรุงเทพนะที่รามรามคำแหงร้อยหกสิบสี่ โอ้โหที่นู่นเขา คนไปซื้อครั้งแรกครั้งแรกเขาไม่แน่ใจว่าเอ้ยปกติมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย มันจะออกเปรี้ยว นะรสเปรี้ยวแล้วก็ไม่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่พอมาทาน สวนนี้ เอ๊ะทำไมเขาบอกมันไม่เหมือนที่อื่นเนาะ ไม่เหมือนที่อื่นรสชาติไม่เหมือนกันเลย
หวานมัน
ว่าอันนี้ทั้งกรอบทั้งหวาน ยิ่งปล่อยให้สุกเลยสุกก็หวาน
ครับ
แล้วรสไอ้เนื้อเนื้อเขาเนี่ยละเอียด คนคนที่จำหน่ายคนที่จำหน่ายมาเร็ว ไหนเรามาคุยกันหน่อยสิ นี่เป็นแม่ค้าอยู่ ขายอยู่หน้าชมรมเลย สองคนกับแดงอาดีนะเนี่ยน้องน้องติ๊กนะครับน้องติ๊กนะครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
ที่ไปขายเป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วอ่ะที่ลูกค้าตอนครั้งแรกเขาก็ไม่กล้าซื้อ
เออ
ว่ามะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย
อืม
มันจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่พอเวลาลูกค้าเขาได้ชิมแล้วติดใจ
จิตใจ
ติดใจว่าเขาไปดูกับ มันต่างกับจากท้องตลาด
อืม
ท้องตลาดเขาบอกว่ากินแล้วมันไม่มีไม่ไม่หวานไม่กรอบ
เออเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วเปลือกมันจะหนา
เออ อืม
มันไม่บางเหมือนเหมือนของที่สวนดรกรนี่เอาเอาไปขาย
อ๋อ เออ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ไปลองกินแล้วเป็นไง
ติดใจแล้วกลับมาซื้อใหม่
ติดใจกลับมาซื้อใหม่กันโอ้โหเป็นช่องเป็นแถวเลยนะ
<laughs> ขายดิบขายดี
บางคนไม่มาเหมา ทีเดียวหมดเป็นหลายสิบกิโลเลยบางคนนะเออเห็นแล้วก็ชื่นใจ
เหมาหมดเลย ใช่ค่ะใช่
เขาบอกเอ๊ะ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา